ครับ
สวัสดีครับ
ชื่อ
ผมสุนาพยัคฆ์เมืองชนครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัดร้อย
ร้อยสามครับ
เป็นไงมาสอบเมื่อกี้
ขาดครับ
มาสบายๆเลย
ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหน
อยู่พยัคฆ์เมืองชนครับ
อยู่ที่ชลบุรีผู้บังซ้อมมีใครบ้าง
ครับผม มีศักดา มีเปรมพยัคฆ์ครับ
ครับผมก็เก็บตัวมารวมๆกี่วันทั้งหมดเลย
เดือนกว่าๆครับ
เดือนกว่าๆเลยนะเพราะว่าล่าสุดเราไปแพ้ให้กับ
ครับ VIP ครับ
แพ้ VP นะ
ครับ
แล้วพรุ่งนี้ต้องเจอใครอ่ะ
ยุทธจักรครับ
อ่า เคยเจอเขาไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มมาไหมเป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ดูครับ ก็ มีเข่าอยู่ครับ
อืมวางเกมวางแผนไงดี
ก็ฝีมือครับ
อืม ตามสไตล์เราเนาะอ่ะเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ อายุสิบห้าครับ
คนจังหวัด
กรุงเทพครับ
ไปปล่อยกิโล
ห้าสิบสองครับ
พื้นเพเป็นมวยอะไร
มวยฝีมือครับ
ตาซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยหกสิบหกครับ
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
ยี่สิบแปดครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ฝากคนที่บ้านทางพายทีวีช่วยดี ช่วยดูด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ต้นนะครับ
สวัสดีครับยุทธจักรตลาดคนเดินเมืองมงคลครับ
ครับวันนี้ช่างพิกัดเท่าไหร่
ร้อยสามปอนด์ครับ
เป็นไงมาช่างสอบเป็นไง
อ่า ขาดอยู่ปอนด์
อ่า ก็มาสบายๆเลยเนาะเราซ้อมอยู่ที่ไหน
ครับผม ปอปอินครับ
ผู้บังผู้ซ้อมมีใครช่วยบ้างตอนนี้
มีอานนท์มีพงษ์พยัคฆ์มีพี่บัวเขียวมีแบงค์ไทยมีพี่ๆในค่ายครับ
ครับผมก็เต็มค่ายช่วยกันมาเลยเก็บตัวมารวมๆกี่วันนะ
ครับ ยี่สิบเอ็ดวันครับ
ก็ครบโควต้าพอดีพรุ่งนี้ต้องเจอใครอ่ะ
ครับผม ศุกร์หน้าพยัคฆ์เมืองชนครับ
เคยเจอกันไหม
ยังครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามาไหม
ก็ดูบ้างครับ
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
แต่ว่าฝีมือครับ
อืมวางเกมวางแผนไงดีเจอมวยเตะดีแบบนี้
ก็ ไปเรื่อยๆครับตามสไตล์เรา
อืม ตามสไตล์เรานะ แล้วล่าสุดเราชกไว้ที่
อือทอเนี่ยครับ
ที่นี่แหละนะชนะใครมา
ครับผม ชนะคะแนนโรบอครับ
โรโบคอปมา ก็ส่วนมากก็เจอตัวเล็กกว่าเราเนอะ
ครับผม
แต่พรุ่งนี้ได้เห็นคู่ชกยังว่ารูปร่างเป็นไง
ยังครับ
เออ ถ้าไซส์พอๆกันนี่เราวางเกมวางแผนไงดี
ก็ชิงเจ้าฝีมือไปเรื่อย
อืม ก็คิดว่าฝีมือเราก็ไม่แพ้
ครับผม
อ่ะ เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบครับ
คนจังหวัด
หนองคายครับ
ไปปล่อยกิโล
สิบเก้าห้าสิบครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
ฝีมือครับ
ตาซ้ายหรือขวา
ขวา
สูงร้อย
หกสิบแปดครับ
ชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
ห้าสิบกว่าๆครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ครับฝากช่วยเชียร์ยุทธจักรตลาดคนเดินเมืองมงคลนะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ